ซองของมหาโชคนะ เนี่ยมันเข้ามา2374740เลข ตัวทั้งนั้นเลย รู้สึกว่ามันจะมีงวดหนึ่งเป็น งวด5หรือเปล่ามันไม่เข้านะ ถ้าดูในสถิติอันนี้ของวันที่2พฤษภา5654ก็อาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ ก็ลองดูแล้วก็ลองเสี่ยงดูแล้วกัน เพราะว่ามันอาจจะเหมือนขุนทรัพย์ก็ได้ เพราะว่าขุนทรัพย์นี่สังเกตมาก็น่าจะ5ไม่ค่อยเข้า แต่ตอนนี้กำลังรอขุนทรัพย์เหมือนกัน แต่นี่มหาโชคก็ไม่แพ้กันนะ ก็ฝากติดตามด้วยละกัน นี่ก็มาแชร์ให้แล้วนะ5654ก็ซื้อ อย่ามากเกินไปละกัน <laughs> ก็หวังดีหวังดี ไม่สามารถ confirm ได้หรอกว่าเลขไหนมา โอเคฝากติดตาม แล้วก็ ฝาก ดูกันเยอะๆด้วยนะ ขอบคุณมาก